เพิ่งแตก แล้ว ฮือระวังก่อน ตัวไผ่ตัวมันพอก้อยเจ้าข้า แคมคนงานคนกวยตะกา หนีออกมาลุบลุบ หนีตายหนีวายคนของจนยุบ ปิก ไปบ้านไผ่ มันเจอโควิด ก็ม่วนสุขสาร ติด วันปาน คัตเตอร์ม่วนใบ ไผอยู่ข้างเคียงปุ่นดีใคร ให้ นี่หนอเมืองใต้ นะจ๊ะ นี่หนอเมืองใต้ นะจ๊ะ และนายเฮย